กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะก่อนที่จะให้อาจารย์ได้ตรวจสอบดวงชะตากันต่อนะคะ
ครับ
ก็มีสกู๊ปภาพเรื่องราวดีๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้นะคะโตโยต้าได้มอบโตโยต้าแคมรี่ค่ะให้กับเมสซี่เจค่ะนักเตะยอดเยี่ยม
จ้ะ
ในโตโยต้าลีกคัพ 2014 นั่นเองนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ คุณเคริจินาธนาดะนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะ ก็มอบรถยนต์โตโยต้าแคมรี่นะคะเพื่อแสดงความยินดีกับนายชนาทิพย์สงกระสิน
ครับ
นะต้องบอกว่าเป็นนักเตะชื่อดังจริงๆ แล้วก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันฟุตบอลรายการโตโยต้าลีกคัพ 2014 ณอาคาร
จ้ะ
All Season Place นะคะเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมามีภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะไปชมภาพเลยค่ะ
จ้ะ
เกมฟุตบอลสุดมันอันยาวนานสู่ตำ
รู้สึก ดีใจครับที่ ได้ขับโตโยต้าไฮบริดครับผมขอบคุณโตโยต้าครับผมที่มอบนักเตะยอดเยี่ยมให้ผมครับแล้วขอบคุณนายไบอันขอบคุณสโมสรครับแล้วขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆในสโมสรที่ ช่วยทำให้ผมได้รางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ
ที่ทุกคนได้เข้าถึงที่ทุกทีมได้แข่งขัน วันแห่งเกมของพวกเรา โตโยต้าลีกครับ โตโยต้าลีกครับ
ละค่ะแล้วก็สำหรับการแข่งขันโตโยต้าลีกคัพประจำปี
จ้ะ
2557 นี้นะคะก็ได้ทำการแข่งขันเสร็จสิ้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งนายชนาทิพย์หรือว่า
ครับ
เมสซี่เจเนี่ยก็สามารถพาทีม VEC เทโรศาสนาคว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพได้ไปครองสำเร็จแล้วก็ที่สำคัญครั้งนี้ก็ได้รับรางวัลค่ะ
จ้ะ
MVP หรือว่านักเตะยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันนะคะก็เลยได้มีการมอบรถยนต์ Toyota Camry Hybrid 2.5 นะมูลค่า 1,879,000 บาทนะเพื่อเป็นรางวัลสำหรับความสำเร็จในปีนี้ที่ผ่านมาด้วย
ก็จริงๆตอนนี้กระแสเรื่องของฟุตบอลชายไทยก็ตื่นตัวนะครับสร้างความสนใจแล้วก็สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆ สำหรับคนที่มีใจรักกีฬา นะเล่นอย่างจริงจัง เลี้ยงชีพได้นะครับ เขาบอกว่ารายได้ของนักฟุตบอลไทยเนี่ยปัจจุบันนี้ หลักหลายหมื่นบาท ต่อเดือนบางคนถ้าเป็นระดับซูเปอร์สตาร์เนี่ยก็อาจจะแตะ6หลัก นะเพราะว่าลีกของเราเนี่ยมีความแข็งแรง เข้มแข็งมากขึ้นเป็นลำดับ นะก็หวังเหลือเกินถ้าลีกแข็งแรงนะคุณภาพฝีเท้านักฟุตบอลเราก็จะปรับตัวดีขึ้นเป้าหมายสุดท้ายเลยนะ ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนรอ ก็คือการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายนะครับก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะกับเมสซี่เจของเรานะครับ
ค่ะ อ๋อจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องของนักกีฬานี่น้องๆหลายๆคนที่เขาเป็นเยาวชนเนี่ยก็จะมีความใฝ่ฝันเหมือนกันนะว่าอ๋อโตขึ้นอยากเป็นนักเตะทีมชาติแบบนี้เนี่ยก็ฝึกฝนให้เต็มที่นะฝันให้ไกลไปให้ถึงนั่นเอง
ใช่ตัวอย่างอย่างนี้ดีมาก จ้ะ โอกาสสมัยนี้เปิดกว้างมากเหลือเกินนะ
เอาล่ะ จ้ะ มากันที่ SMS กันต่อเลยดีกว่าใครอยากถามดวงชะตาส่ง SMS เข้ามานะคะคุณสุดารัตน์18 สิงหาคม 2538 นะคะเวลาเกิด 8:29 น.วันศุกร์ถามความรักการงานสุขภาพและโชคลาภ
ตรงกับวันศุกร์ถูกต้องความรักจะโดดเด่นมากๆนะฮะจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยรอนิดนึงฮะเข้าย่าง21นี้นะครับทุกอย่างจะเห็นภาพที่ชัดเจนส่วนสุขภาพแง่พื้นชะตานั้นนะครับฝากระวังดูพวกไขมันในเลือดนะครับซึ่งอาจจะเชื่อมโยงถึงหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาต รวมถึงสายตาความดันและถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ยขอให้ไปตรวจร่างกายเพื่อเฝ้าระวัง ในแง่ของโชคลาภพื้นดวงไม่เด่นเลยนะครับ
SMS ต่อมาค่ะคุณดารา 21 พฤศจิกายน 2540 นะคะเวลาเกิด 6:34 น.วันศุกร์ถามว่าเรียนหมอได้ไหมคะ
ถ้าการสอบแข่งขันจะมีขึ้นในช่วงย่าง 19 ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่ม.อะไรนะฮะเอาเป็นว่า 18 19 ถ้ามีโอกาสสอบแข่งขันทำให้เต็มที่ฮะ มีโอกาสที่จะได้ลุ้น แต่ว่าปีนี้ เกณฑ์การสอบยังไม่เด่นเท่าย่าง 19 นะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเข้าไปเรียนได้แล้วดีไหมดีนะเด่นในพื้นชะตาครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณปุญญนุช 14 กุมภาพันธ์ 2549 นะคะเวลาเกิด 5:57 น.วันอังคาร
จ้ะ
ถามว่าน้องควรจะเรียนด้านไหนดีแล้วก็สุขภาพปีนี้มีอะไรต้องระมัดระวังและวิธีการทำบุญ
ปีนี้ระวัง อุบัติเหตุ นะอาจจะหมายถึงการละเล่นกับเพื่อนนะครับหกล้มหกลุกพวกนี้ก็ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ปัญหาในเรื่องของพวกกล้ามเนื้อ9 ขวบผมไม่แน่ใจนะว่าจะเริ่มมีปัญหาพวกสายตาได้บ้างแล้วหรือยังนะครับแต่ด้วยพื้นดวงเลยเนี่ยพื้นดวงเลยฝากระวัง2ทางคือทางเดินหายใจกับทางเดินอาหาร การทำบุญเสริมปีจรนี้พาไปวัดนะครับถ้ามีโอกาสก็ให้หมั่นทำบุญน้ำมันตะเกียงสาขาอาชีพที่ควรจะศึกษาถ้าชอบแนวอาร์ตก็เชียร์นี่เลยครับร้องเล่นเต้นระบำนะดนตรีศิลปะการแสดง ถ้าในเรื่องของอาหารการกินเป็นกุ๊กเชฟมืออาชีพว่าไปนะ food sci ก็ได้คหกรรม รวมไปถึงถ้าเป็นงาน ในแวดวงสถาบันการเงินเรียนไฟแนนซ์การเงินก็ดีนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณชนิดานะคะ 15 ธันวาคม 2510 นะคะเวลาเกิด 4:24 น.ฟ้าสว่าง น่าจะเป็นวันศุกร์
จ้ะ
ลัคนาราศีอะไรคะจังหวัดชลบุรี
ชลบุรี ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะพิจิก2 ปีครึ่งนี้ก็ไม่ง่ายนะครับเสาทับลัค นะอาจจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นเหนื่อยยากมากกว่าเดิมนะครับส่วนในเรื่องของอาชีพที่เหมาะสม อาชีพที่เด่นในพื้นชะตาก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นพุทธก็หมายถึงเซลล์นะครับ HR PR พวก procurement buyer นะจัดซื้อจัดจ้างนะครับ หรือแม้กระทั่ง งานบัญชีถ้าคุณเรียนทางด้านนี้มานะแต่ถ้าอยากจะลงทุนก็ทำธุรกิจพวกหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์นะครับศูนย์ถ่ายเอกสารเข้าเล่มทำรายงาน
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณวุฒิศักดิ์นะคะ 30 กันยายน 2532 ค่ะ เวลาเกิดบ่ายโมง 15 นาทีวันเสาร์นะคะ ถามว่า ตกงานอยู่จะได้งานหรือเปล่า แล้วก็มีโอกาสสอบราชการไหม
ความจริงงานถ้าเทียบกันแล้วนะก็ในช่วงย่าง 26 เนี่ยผมอยากให้คุณลองหาสายสัมพันธ์ดีๆมีไหมนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ได้ นะจึงจะได้งาน นะครับแล้วก็หลักการทำบุญเสริมในช่วงย่าง 26 นี้ก็หาโอกาสทำทานกับเด็กเล็กๆอาจจะเป็นโรงพยาบาลเด็กก็ได้นะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณพิญญดา 26 มกราคม 2512 เวลาเกิด 10 นาฬิกาตรงนะคะ วันอาทิตย์ ชื่อดีหรือเปล่า
สะกดครับ
พอสำเภาสระอิ ยอหญิง2ตัว ดอเด็กสระอา
พิญญดาจ้ะ
นามสกุลจันจุติค่ะ
ก็ในแง่ไม่ก็ต้องใช้คำว่าไม่สมบูรณ์นะครับ เลขศาสตร์ก็ไม่สวยมีโอกาสเห็นผิดเป็นชอบนะ
จ้ะ ชื่อใหม่ 4 ชื่อเลย ชื่อแรก ภาวิดา พอสำเภาสระอาวาแหวนสระอิดอเด็กสระอา
แมว
ธิรดา ทอถุง
ธีรดาใช้ได้ นะครับไหนลองดูชื่ออื่นนะ
ชุติมาค่ะ
จำไว้นะ11 43
ค่ะ
ชุติมา ชุติมาก็ดีนะเสริมความมีอำนาจ
สุดท้าย ทิพากร ทอทหารสระอิ พอพานสระอากอไก่รอเรือ
ก็โดยสรุปนะครับ3ชื่อหลังใช้ได้นะให้น้ำหนักใกล้เคียงกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบความหมาย คำแปลของชื่อนั้นเป็นแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ
SMR เดี๋ยวเรามาในส่วนของจดหมายกันบ้างนะ
จ้ะ
คุณภูมิศักดิ์หรือภูมิศักดิ์นะคะ เกิดวันที่ 14 พฤศจิกายน
จ้ะ
2541 เวลาเกิดทุ่ม56 นาที วันเสาร์ถามลัคนาราศีแต่ไม่ได้บอกจังหวัดมาค่ะ
ถ้าไม่ได้บอกจังหวัดมา ขออนุญาตหาทางสื่อสารมาใหม่นะครับเพราะเขตจังหวัดที่แตกต่างกันก็มีผลต่อการ คำนวณลัคนานะครับ
บอกว่าตอนนี้เรียนปวชคอมพิวเตอร์พาณิชย์อยู่ จะจบปริญญาหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดทำงานต้องทำอะไรค่ะ
ก็ต้องเรียนตรงๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่เพราะได้ยินคำถามถึงจะบอกแบบนี้นะคือเกณฑ์ในเรื่องการเรียนเนี่ยไม่ค่อยดี นะครับอาจจะ1มีผลการเรียนไม่ดี2เรียนจบช้า3เรียนอาจจะมีการสะดุดหยุดลงแล้วค่อยกลับมาเรียนต่อในอนาคตซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไม่มีใครแก่เกินเรียนนะเอาเป็นว่าเกณฑ์การเรียนไม่เด่นต้องใช้ความพยายามอุตสาหะและไม่เป็นไรจบช้าหรือมาเรียนต่อในอนาคตหลังจากทำงานไปแล้วก็ไม่ว่ากัน เรียนคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ให้ลึกเลยนะครับคือหมายถึงว่า ถ้าเรียนแล้วสามารถจบมาแล้วมาแก้ไขปัญหาได้ สมมติถ้าเรียนโปรแกรมเมอร์ก็มาแก้ไขปัญหากับ user นะในหน่วยงานในองค์กรหรือว่าถ้าเรียนเป็นพวกวิศวะ คอมนะครับ ก็มาดูแลแก้ไขพวกฮาร์ดแวร์ network หรือการ modify โปรแกรมอะไรพวกนี้ก็ได้พูดง่ายๆเรียนให้ลึกในสิ่งที่คุณเรียนอยู่เพราะว่าคอมพิวเตอร์ธุรกิจเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่พอนะฮะแล้วก็เรื่องของการเรียนอาจจะต้องออกแรงมากกว่าคนอื่นเป็น2เท่าแล้วหมั่นทำบุญเรื่องทุนการศึกษานะครับ
แล้วก็ส่วนลัคนาราศีเดี๋ยวส่งจังหวัดเข้ามาเพิ่มเติมก็แล้วกันนะคะ
จ้ะ
ในส่วนของเรื่องงามยามดีวันมงคลกันบ้างค่ะ
ฤกษ์งามยามดีเมื่อวานก็ใช้ไปแล้วนะ1วันนะครับวันพฤหัสที่8นะครับต่อด้วยในช่วงกลางเดือนนี้ครึ่งเดือนแรกก็ยังเหลืออีก1วัน นะครับหลังจากวันที่8แล้วก็กระโดดเป็นวันที่15นะครับวันนี้ประกอบการมงคลในทุกประเภทครับเพราะว่าฤกษ์ล่างมีดีทีที่ดีอย่างวันลอย ช่วงเวลาที่ดีที่สุด 14:01 น.ถึง 14:30 น.แต่คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้นะครับต่อด้วยในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคม วันที่18นะครับวันอาทิตย์วันนี้หลีกเลี่ยงการอุปสมบทบรรพชารวมถึงการประกอบการมงคลในพระอุโบสถเนื่องจากอัคคนิโรธตกในเขตพัทธเสมาครับแต่วันนี้กาลโยคก็ดีเยี่ยมเป็นวันธงชัยและฤกษ์ล่างก็ยังมีดิถีที่ดีทั้งวันมหาสิทธิโชคและดิถีเรียงหมอนนะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด 17:01 น.ถึง 17:30 น.แต่คนที่เกิดวันจันทร์ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยจันทร์ที่19วันนี้ผู้ประกอบการมงคลหลีกเลี่ยงการสัญจรทางเรือ การประกอบการมงคลทางน้ำนะครับไม่ควรที่จะเอาเรือลงจากคานนะที่เหลือดำเนินการได้นะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด 9:01 น.ถึง 9:30 น.แต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยจันทร์ที่ 26 ครับ วันนี้ มีประเด็นเดียวไม่ควรออกรถที่เหลือดำเนินการได้กระโยกเป็นวันอาทิตย์ดีนะครับเลิกล่างกับเป็นดิถีเรียงหมอนซึ่งเด่นในเรื่องการส่งตัวคู่บ่าวสาว จะอยู่กินกันจนแก่เฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร 14:31 น.ถึง 15 น.ช่วงเวลาที่ดีที่สุดแต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้และปิดท้ายด้วยศุกร์ที่ 30 ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรประกอบการมงคลได้ทุกประเภทครับ 14:31 น.ถึง 15 น.คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดและคนที่เกิดวันอาทิตย์ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้จ้ะ
เอาล่ะนะคะนี่ก็เป็นเรื่องงามยามดีนั่นเองนะคะแล้วก็คุณผู้ชมที่ส่ง SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันกับหนังสือกระจกส่องนำทางชีวิตนะคะสองท่านผู้โชคดีนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนใครที่พลาดไปแล้วอยากจะไปหาซื้อตอนนี้สามารถหาซื้อได้นะคะสำหรับหนังสือนะคะกระจกส่องนำทางชีวิตปี
ครับ
2558 ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนั่นเองนะคะรวมไปถึงตอนนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการนะย้อนหลังได้นะคะแต่ว่าต้องเข้าไปในส่วนของเว็บไซต์นะ
จ้ะ
YouTube นะคะก็เข้าไปที่ Miracle Channel เว้นวรรคตามด้วยคำว่า TV Thailand นั่นเองนะเอาล่ะแล้วก็วันนี้ก่อนจากกันไปฝากไว้สำหรับข้อคิดคติธรรมสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดไม่ใช่คำว่าไม่มีโอกาสแต่มันคือคำว่าเคยมีโอกาสต่างหากเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ